วันนี้เราจะมาดู Parfums de Marly ของผู้หญิงกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Parfums de Marly ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่มีความโด่งดังมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Delina ครับ Delina วันนี้นะครับผมได้มาเป็น vial แบบนี้นะครับ ในลักษณะของหลอดแบ่งขนาด หนึ่งจุดสอง มิลลิลิตร นะครับ ก็อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะแบ่งขายมาลองก่อนก็ได้นะ อันนี้เผอิญเจอ vial นะครับ ก็ Delina นะครับก็ออกวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในรูปแบบของ Eau de Parfum ครับ ในคอลเลกชันของ Royal Essence นะ ซึ่งก็ก็ยังไม่พบนะครับว่ามี Eau de Toilette เหมือนแบบตัวอื่นๆไหมนะครับ ที่แบบทำมาก่อนนะ อันนี้นี่เห็นก็เป็น อี ดี พี เลยเนาะ Perfumer นะครับ ได้คุณคองสแตงบิสนะครับมาเป็นผู้ปรุงน้ำหอมให้นะครับ โดยคอนเซปต์เนี่ยเขาจะเป็น Floral Fragrance for Women นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ทำมาเป็นของผู้หญิงเลยนะครับ ดูขวดทรวดทรงก็จะเป็นของผู้หญิงนะ แต่ว่าตัวกลิ่นผมว่าผู้ชายใช้พอได้นะตัวนี้นะครับ Top Note นะครับจะเป็น lychee หรือว่าลิ้นจี่นะครับ หรือบางคนอาจจะออกเสียงว่าลีชี่ก็ได้นะ แล้วก็อ่า rhubarb นะครับ แล้วก็เบอร์กามอตนะครับ หรือมะกรูดและ nutmeg ครับ หรือว่าลูกจันเทศป่นนั่นเอง Middle Note นะครับเป็น Turkish Rose นะครับ Peony นะครับ ดอกโบตัน อ่า Musk นะครับ Petalia นะครับ Petalia เนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมของ Floral Note นะครับ ซึ่งเป็นสังเคราะห์นะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นที่ให้กลิ่นของ Peony แล้วก็ Lily of the Valley นะครับตัวนี้ แล้วก็วานิลาครับ ส่วน Base Note เนี่ยจะเป็น Cashmeran นะครับ Cedar Haitian Vetiver นะครับ แล้วก็ Incense หรือว่ากำยานนั่นเองครับ กลิ่นนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยผมลองใช้มาหลายวันแล้วเหมือนกันนะ คือ vial นี่ก็ใช้ได้หลายวันเหมือนกันนะ พูดถึงก็ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ กลิ่นที่เปิดออกมาเนี่ย เราจะได้รู้สึกเหมือนกลิ่นของผักที่มันชุ่มน้ำนิดนึงอ่ะ คือมันจะมีความ green scent นิดนึงนะ แล้วก็จะมีความสดชื่นมากๆนะครับ เปิดออกมานี่มีความสดชื่นมาก แล้วก็จะมีกลิ่นลิ้นจี่บางๆนะ แต่ถ้าฉีดบนกระดาษเนี่ยกลิ่นลิ้นจี่จะค่อนข้างแรงนิดนึงนะตอนเปิด แต่ว่าบนผิวนะครับ ลิ้นจี่จะค่อนข้างเป็นอะไรที่เหมือนกับออกมาเบาๆนะครับ คือเขาจะไม่ได้ออกเป็นลิ้นจี่ที่ดูหวานแบบหวานอมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด แล้วก็ดูแยงจมูกอะไรเลยนะ คือลิ้นจี่เขาเป็นลิ้นจี่ที่ออกมาแบบกำลังดีเลยอะครับ คือเป็นลิ้นจี่ที่ผมว่าทำออกมาดีนะ และตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นมัสนะครับ แล้วก็ดอกไม้ที่หอมละมุนมากๆเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบ อ่า พูดได้เลยว่ามันเป็น floral ที่มีความไม่น่าเบื่อนะครับ คือมันเป็นกลิ่นลิ้นจี่ที่ทำให้รู้สึกแบบสดชื่นและดูมีอะไรนะครับ คือจะออกมาแบบแวบๆตลอดเวลาเลยนะครับ การกระจายตัวของกลิ่นเนี่ยจะคล้ายๆกับการกระจายตัวของแฮร์รอดนะ คือเป็นลักษณะการกระจายตัวที่มีความชัดเจนแต่ว่าอยู่ในระดับที่บอบบาง คือแบบเหมือนกับ ออกมาแบบกลางๆบางๆอะครับ คือออกมาเรื่อยๆแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ กลิ่นมีความคมชัดแต่ไม่บาดจมูกนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะ คือน้ำหอมกลิ่นลิ้นจี่ทั่วๆไปเนี่ยบางทีมันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความหวานแปลบๆอะ แต่ว่า Delina เนี่ยไม่มีเลยนะครับ เป็นลักษณะของกลิ่นที่คล้ายๆกับนมรสผลไม้นิดๆนะ คือมันจะมีความ creamy หน่อยๆนะครับ อ่าสำหรับตัวกลิ่นนะ แล้วกลิ่นของกุหลาบก็ค่อนข้างชัดครับ คือเป็นกุหลาบที่ กุหลาบแนวโปร่งๆอ่ะ คือเป็นกุหลาบที่ไม่ได้มีความ dark อะไร เป็นกุหลาบที่มีความโปร่งสบายนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็น floral ซึ่งมันเยอะๆครับ ค่อนข้าง complex นะ คือเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ค่อนข้าง complex แล้วก็แยกค่อนข้างยากนะครับตรงนี้ อืม แต่ว่ากลิ่นเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากเลยครับ ด้วยโทนที่แบบว่ามันสุภาพ แล้วก็ให้ความรู้สึกครีมครีมเหมือนเป็นลูกคุณหนูอะไรประมาณนี้ คือกลิ่นเนี่ยออกแนว clean clean นะครับ มีความหวานเบาๆ แล้วก็มีความเซ็กซี่แบบเล็กๆนะครับ คือไม่ได้เป็นความเซ็กซี่ที่แบบว่าโจ่งแจ้งอะไรมากมายนะ กลิ่นนี้นะครับ แล้วก็การ blend กลิ่นของเขาเนี่ยทำให้กลิ่นดูแพงมากๆเลยอะ คือ มันเป็นกลิ่น floral ที่ดูแพงมากอะครับ แล้วก็มีความ fruity แบบ ไม่ fruity แบบว่าจ๋าๆมากอะครับ คือมันทำให้รู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่สามารถใช้งานได้ versatile มากนะ คือสามารถใช้แบบไปทำงานหรือโอกาสเป็นทางการอะไรได้เลยนะครับ คือเป็นกลิ่นสุภาพมากนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ย คือมันเบาบางขนาดที่แบบว่าถ้ามันติดผิวไปตอนเย็นแล้วไปออกกำลังกายมันก็ไม่ได้ทำให้กลิ่นดูประหลาดนะครับ อืม เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะ versatile นะกลิ่นนี้ กลิ่นนะมีความดึงดูดนะครับ แต่เป็นความดึงดูดแบบคุยไปนานๆแล้วรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอะนะ คือไม่ใช่รู้สึกว่าได้กลิ่นปุ๊บกระชากใจแบบเดินตามเลยอะไรประมาณนี้นะ คือกลิ่นน่ะไม่ได้แบบว่าเป็นกลิ่นที่เรียกร้องอะไรขนาดนั้นน่ะนะครับ แต่ว่าถ้าคุยไปนานๆจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของกลิ่นจะเป็นประมาณนั้นนะ คือมันเป็นผู้หญิงที่มีท่าทีอะครับ คือเป็นอะไรที่ชอบมากๆนะ ลักษณะกลิ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็การกระจายตัวเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่มันมีความสดชื่นอยู่ในตัวด้วย คือมันเป็น floral ก็จริง แต่มันไม่ได้แป้งขนาดที่แบบเป็น floral แล้วจะแป้งๆแห้งๆ แล้วก็ดูเป็นอะไรที่เอ่อเรียบร้อยจนเกินไปนะครับ กลิ่นนี้จะมีกลิ่นที่แบบเป็นลิ้นจี่บางๆ แล้วก็กลิ่นที่เป็น rhubarb เนี่ย เป็นกลิ่นที่แบบสดชื่นมากๆอ่ะ เป็นลักษณะของผักที่ดูจะชุ่มน้ำนิดนึงนะ คือ rhubarb นะครับ ตามรูปจะเป็นผักที่มีความแบบคล้ายๆเป็นหยวกเนาะ เป็นผักตระกูล buckwheat นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับ celery แต่อย่างใด แต่ว่าลักษณะของลำต้นของเขาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ตามภาพนี้นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะ งงได้นะครับว่ามันเป็น celery หรือเปล่า หรือว่าเป็น rhubarb อะไรอย่างเงี้ย แต่ไปดูบางเว็บเนี่ยเขาจะเรียกตัว celery นี่ว่าผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็น green rhubarb แต่เอาจริงๆแล้วคือมันเป็นต้นไม้คนละตระกูลกันนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ฝากเอาไว้นะครับ แต่ว่ากลิ่นที่ได้เนี่ย จะให้ความรู้สึกเป็นกลิ่นที่มีความ green scent เบาๆ แล้วก็มันจะมีความชุ่มน้ำอ่ะ คือมันสดชื่นมากอะครับ อืม มันสดชื่นมากๆอะครับ กลิ่นมันดูสดชื่นมากๆ แล้วกลิ่นที่ติดผิวเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบเป็นอะไรที่ดูครีมครีม แล้วก็มีกลิ่นลิ้นจี่เบาๆนะครับ มีกลิ่นกุหลาบ นวลๆออกมาตลอดเวลาเลยนะครับ การกระจายตัวเนี่ยดีประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนกลิ่นเนี่ยชัดๆเลยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกกลิ่นจะค่อนข้างเป็นอะไรที่เป็นกุหลาบชัดเจน เป็นรูบาร์บ เป็น ตัวกลิ่นที่เป็นลิ้นจี่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกลิ่นมันจะนัวๆครับ เข้ากันเป็นอะไรที่ดูนัวๆนะครับ นวลๆแอบมีเปรี้ยวอมหวานเล็กๆนะครับ แต่ว่าไม่มาก คือเหมือนกับแบบว่าได้กลิ่นเรื่อยๆออกมานะครับ ประมาณนี้ แล้วกลิ่นติดผิวนานมากนะครับ คือติดผิวเนี่ยนานกว่า แปด ชั่วโมงเลยทีเดียว ติดเสื้อผ้าไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คือทั้งวันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นความคงทนหนึ่งที่ Parfums de Marly ให้คุณได้นะ อืม สำหรับถนนราคานะครับ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เขาจะขายอยู่ สองร้อยสิบแปด ยูโรนะ ก็ประมาณ แปดพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ซึ่งราคาในไทยเนี่ยตอนนี้ที่เห็นนะครับ ที่โพสต์ขายกันหรือว่า พรีออเดอร์เนี่ย จะวิ่งวิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ เป็นราคากลางๆเนาะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่จะดูแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าใช้น้ำหอม Parfums de Marly มาจะพบว่าราคาเขาจะเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน กว่าๆเนาะ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย ประมาณนี้ถึง หกพัน นะครับ ตัวนี้จะเริ่มเป็น เจ็ดพัน เลยทีเดียวก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงสำหรับ Delina นะครับ แล้วได้ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ด้วยไง ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าถนนราคานี้มันแพงมาอยู่แล้วนะสำหรับตัว Delina แต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วนะครับ กับกลิ่นที่ได้แบบดีงามขนาดนี้นะครับ มีความ well blend มากๆ แล้วก็ดูไม่สังเคราะห์เนี่ย เป็นอะไรที่ผมว่าคุ้มนะ แล้วก็อีกอย่างนึงกลิ่นติดผิวของ Delina เป็นอะไรที่ติดผิวได้นานมากครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับว่าฟุ้งกระจายแบบว่าตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหอมสไตล์แบบว่าผู้ดีผู้ดีแบบนี้คือเป็นอะไรที่กลิ่นประมาณนี้กำลังดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแหลมไปกว่านี้มันอาจจะดูรู้สึกว่าตัวกลิ่นไม่น่ารักก็ได้นะครับสำหรับ Delina นะ แต่คือประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วสำหรับ Delina นะ ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมว่าแนะนำเลยสำหรับผู้หญิงที่ต้องการแบบว่าน้ำหอมที่มีกลิ่นดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็มีความ unique นะผมก็แนะนำ Delina นะครับ เพราะว่า Delina เนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนทำอะไรที่เป็นกลิ่นแนวนี้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งกลิ่นที่เป็นโน้ตรูบาร์บและลิ้นจี่กุหลาบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันออกมาแล้วมันแบบว่าทำออกมาได้ดีแบบว่ากลมกลืนอย่างเงี้ย หาได้ยากครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับผู้หญิงที่ต้องการความแบบ unique แล้วก็ความรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่มีความ well blend น้ำหอมดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ ราคาก็จัดว่าไม่แพงนะครับตัวนี้นะ เข้าถึงได้เหมือนกันครับสำหรับ Parfums de Marly นะครับ Delina EDP เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Delina ที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปเช่นกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกัน บาย